ได้มากที่สุดตามที่ทุกท่านคาดหวังนะครับในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เองนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านแล้วจะรีบดำเนินการตามที่ได้ รับปากนะครับเราได้รับมอบหมายหน้างานของเรามานะแต่ในส่วนของตัวเนื้องานก็คงจะรีบไปดำเนินการนะครับ อย่างที่เราได้แจ้งแล้ว ก็คงจะดำเนินการให้เป็นไปตามปฏิทินนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในเรื่องของการทำงานทางทีมงานเราเองก็คาดหวังว่าผลงานนั้นจะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์จริงๆนะให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการจริงๆนะครับ ที่ทำให้เกิดประโยชน์กับ ชาวจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็จังหวัดอื่นๆด้วยที่ต้องเกี่ยวข้องกันนะในเชิงของลุ่มน้ำนะในภาพรวมก็อันนี้ก็ ฝากนะครับเป็นคำ รับรองนะจากทางคณะทำงานของพวกเรานะต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็ในนามของจังหวัดลำพูนก็ขอบคุณทางคณาจารย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับที่ได้ให้เกียรติเป็นที่ปรึกษาจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำของจังหวัดลำพูนเรา แต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการที่ปรึกษาทุกท่านที่ได้เสียสละเวลามีค่า มาร่วมประชุมและให้ข้อเสนอแนะต่างๆที่มีประโยชน์มากในการจัดทำแผนในครั้งนี้นะฮะก็ขออนุญาตปิดประชุมขอบคุณมากครับ
แต่